Ich bin 13 Jahre
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ
stolz, überhaupt hier sein zu dürfen.
ปลานิล
In meiner Karriere, an diesem Punkt, in diesem Alter, um den Jüngeren es so schwer wie möglich zu machen.
วันนี้เราได้ปลานิลมานะคะ เราจะ ทำ
In meinem Kopf herum.
ปลานิลนึ่งมะนาวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
Gemacht, aber schau sie dir heute an. Ich bin stolz, dass ich bei meinem Fortschritt ein bisschen
อันนี้ปลาที่เราซื้อมาจากร้านเอเชียค่ะ แล้วก็เอามาล้างขอดเกล็ดนะคะ แล้วก็ซับน้ำให้แห้ง หลังจากนั้นเราก็เอามาบั้งค่ะ บั้งทีๆเลยค่ะ นี่ จึ๊บ Ich mach Video der. Hier. อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะคะ ก็จะมีขิงค่ะ ขิงแก่ ใบเตย ใบมะกรูดแห้ง แล้วก็ตะไคร้นะคะ เราจะยัดใส่เข้าไปในท้องปลาเวลาเรานึ่งมันจะได้มีกลิ่นหอมไม่คาวนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่แล้วก็ยัดเข้าไปในปากอย่างนี้นะคะเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็โรยเกลือค่ะ เกลือป่นเรานี่แหละ ทาลงไปเลยให้มันทั่วตัวปลานะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็ ตั้งน้ำนะคะแล้วก็เอาปลาลงไปนึ่งนะคะ ปิดฝา ประมาณ15นาทีนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกเรานะคะพริกสดที่เราแช่แข็งไว้ แล้วก็จะเอามาโขลก นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักชี ที่เราปลูกค่ะแล้วก็มาโขลกใส่พริกเลย หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือนะคะ เอาเกลือใส่ประมาณนี้ชึบ มะนาวมะนาวมะนาว บีบมะนาวลงไปเลยจ้า เมนูนี้พ่อบ้าน request มานะคะเพราะว่าเราไม่ได้กลับ ไทย นานก็เลย แฟนอยากกินก็เลยทำให้แกกินค่ะ พอดีไปร้านเอเชียมาจากคลิปที่แล้วค่ะก็เลย เห็นปลานิลเราก็เลยซื้อมา ขาดไม่ได้จ้า อายิโนโมโตะ ถ้าใส่ก็บอกว่าใส่นะคะ บางคนใส่ก็บอกว่าไม่ใส่ไม่ใส่ ไม่ใส่ชูรส อันนี้น้ำตาลนะคะ น้ำตาล3ช้อน ก็น้ำปลาค่ะ จวกๆลงไปเลย เดี๋ยวอาจจะให้ดูใกล้ๆ นะคะ น้ำราดของเรา สูตรนี้จะไม่ได้ใส่กระเทียมนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แฟนไปทำงานเดี๋ยว เพื่อนร่วมงานจะได้กินกระเทียม ใช้ได้ค่ะ เราก็จะเทใส่ถ้วยไปก่อน พอปลาเราสุกเราก็จะเอาน้ำจิ้มนี้ไปราดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปลานึ่งมะนาวของเรา